นั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแบบนี้ไม่ต้องลุกไปไหนเลย ก็ทำหนังได้ สวัสดีครับผมเบนรัชตะและนี่คือ RACHATABEST ใน Unreal Engine เนี่ยเขามี tool ที่เรียกว่า Sequence ซึ่งเจ้าตัว Sequence เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะทำหนังด้วยโปรแกรม Unreal Engine ได้ เราสามารถที่จะวางตัวละครของเราขยับ Animation สร้างกล้องปรับระยะการโฟกัส ค่า F aspect ratio เราสามารถที่จะปรับได้ทุกอย่างเลยโดยใช้ Sequence และเมื่อเราถ่ายทำทุกอย่างเสร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะกด Render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอได้เลย เราสามารถสร้างฉากและสถานที่ในหนังของเราได้ง่ายๆใน Unreal Engine 5 โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Landscape ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นกริดตารางสีเขียว เราสามารถที่จะสร้างภูเขาขุดหลุมขุดบ่อได้ตามอิสระ โดยใช้เครื่องมือที่มีมาให้อย่าง Sculpt Flatten Smooth แล้วก็ Erosion และอื่นๆอีกมากมายที่สามารถลองไปเล่นกันได้ ยิ่งไปกว่านั้น Unreal Engine 5 มาพร้อมกับโปรแกรมที่เรียกว่า Quixel Quixel คือโปรแกรมที่รวบรวมโมเดล 3 มิติที่มีความคมชัดถึง 8K ให้เรานำไปตกแต่งในฉากของเราได้แบบฟรีๆ โดยมีโมเดลให้เลือกมากกว่า 16,000 โมเดลเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลหน้าผา ก้อนหิน prop ต่างๆ รวมไปถึง Texture และ Material ที่เราสามารถนำไปใส่ในพื้นผิววัตถุต่างๆ ก็มีให้เลือกใช้ได้แบบฟรีๆเลย เมื่อเรากดโหลดโมเดลหรือว่าพวก Material มาจาก Quixel แล้วเนี่ย เราก็แค่กด Import แล้วก็ลากเข้าไปใส่ในฉากของเราได้เลยครับ จากนั้นเราก็จัดแสงฉากของเรา ในตัวโปรแกรม Unreal Engine เนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่แสงพระอาทิตย์ เพิ่มหมอกเข้าไป ปรับสีแสง ปรับสีหมอก ก็สามารถจัดแสงฉากของเราได้แบบง่ายๆ แล้วก็สะดวกมากเลยครับ เราสามารถที่จะลากโมเดลที่เราปั้นขึ้นมาเอง หรือว่าซื้อมาเนี่ยลงไปใน Unreal Engine ได้เลย แต่ถ้าใครนั้นปั้นโมเดลไม่เป็นและอยากที่จะใช้ของฟรี วันนี้ผมก็มาแนะนำเว็บที่ชื่อว่า Mixamo ครับ ภายในเว็บไซต์ Mixamo เขาก็จะมีตัวละครแล้วก็แอนิเมชันให้เราได้เลือกโหลดไปใช้แบบฟรีๆนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเขามีโปรแกรมที่เรียกว่า Adobe Fuse นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้เนี่ยสร้างตัวละครของเราเองขึ้นมาได้เลยนะครับ เราเพียงแค่กดโหลดไฟล์ FBX โมเดลตัวละครของเรา แล้วก็ลากเข้าไปใส่ในโปรแกรม Unreal Engine ได้เลย ในส่วนของ Animation ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแค่โหลด Animation แล้วก็ ปรับเป็น without skin ด้วยนะครับ จากนั้นก็โหลดแล้วก็ลากเข้าไปใส่ในโปรแกรม Unreal Engine ได้เลยครับ แล้วก็ตอน import animation เนี่ยอย่าลืมเลือก skeleton ด้วยนะครับ เหมือนเป็นการบอกตัวโปรแกรมว่าเราจะใช้ animation ตัวนี้เนี่ยกับ ตัวละครตัวไหน พอเรามีโมเดลตัวละครแล้วก็ฉากเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเริ่มสร้างหนังของเราได้เลย โดยการสร้าง sequence ใหม่ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มกล้อง ในกล้องของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับขนาดอัตราส่วนภาพได้นะครับ รวมถึงปรับค่าระยะโฟกัสแล้วก็ค่า f ตำแหน่งของกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้หมดเลย ในตอนทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับให้เป็นโหมด Cinematic Viewport ได้นะครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดแสดงผล grid นะครับตัว Rule of Third ได้ ซึ่งช่วยในการจัดองค์ประกอบของภาพได้นะครับ ในการขยับมุมกล้องเนี่ยเราก็จะกดตรงจุด key ที่อยู่ตรงแถบ Transform นะครับ จากนั้นก็เลือกไปในเวลาที่เราอยากจะให้กล้องนั้นขยับ แล้วก็ปรับมุมกล้องนะครับ ปรับมุมกล้องใหม่ที่ต้องการเลย จากนั้นกดคีย์อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเซต keyframe นะครับ แค่นี้กล้องเราก็จะขยับแล้วครับผม หรือเราจะใช้กล้อง 2 ตัวก็ได้นะครับ ก็แค่กดเพิ่มกล้องใหม่อีกตัวหนึ่ง จากนั้นก็เซตนะครับว่าจะให้เปลี่ยนสลับไปอีกกล้องหนึ่งนะ เวลาไหนที่แถบ Camera Cut จากนั้นผมก็จะทำการ add ตัวละครของผมเข้าไปใน Sequence นะครับ เพื่อสร้างไทม์ไลน์ใหม่มา จากนั้นตอนนี้ผมก็สามารถที่จะเซตแอนิเมชันตัวละครในแต่ละช่วงเวลาได้แล้วครับผม ผมก็สามารถที่จะขยับตัวละครของผมได้โดยการเซตที่ แถบ Timeline Transform นะครับ อันนี้เป็นฉากที่ผมจะให้ตัวละครนั้นเดินไปข้างหน้านะครับ ผมก็เซตตำแหน่งตัวละครแล้วก็ เลือก Animation นะครับ แต่ก็พยายามปรับให้ ความเร็วในการขยับกับ Animation มัน sync กัน สมมติว่าผมทำหนังเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็แค่กด Render นะครับ จากนั้นเลือกประเภทของไฟล์ เลือก FPS ตั้งค่า Compression หรือว่าความละเอียดของภาพนั่นเอง ถ้าเราอยากได้คุณภาพสูงสุดเนี่ย เราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แต่ก็จะมีไฟล์ที่ค่อนข้างจะขนาดใหญ่นั่นเอง จากนั้นเราก็มาเลือกว่าจะเซฟไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อย แล้วก็กด Capture Movie ได้เลยครับ แล้วเราก็รอให้มัน render เสร็จนะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมานะฮะนี่คือเสร็จแล้ว เปิดดูได้เลยนะครับ นี่สร้างหนังง่ายๆเลย หลังจากนั้นผมก็จะนำไฟล์หนังเนี่ยไปทำ Color Grading แล้วก็ใส่ Sound Effect แล้วก็ใส่เพลงนั่นเองครับ ผมใช้เพลงแล้วก็ Sound Effect คุณภาพแบบนี้จากเว็บที่ชื่อว่า Epidemic Sound ครับ Epidemic Sound คือเว็บไซต์ที่รวบรวมเพลงและ Sound Effect โดยมีเพลงให้คุณได้เลือกใช้งานมากกว่า 30,000 เพลง ครั้งแรกที่สมัครสมาชิกเขาให้เราใช้ฟรีได้ถึง 30 วัน ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบวิดีโอสอน Unreal Engine แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube RACHATABEST ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ